มาคุยกันหลังเกมครับคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับสเปอร์เอาชนะลิเวอร์พูลไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้เราจะมาคุยกันหลังเกมคู่นี้กันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่โอ้โหสู้กันได้สนุกแล้วก็มีเรื่องราวที่ได้พูดกันหลากหลายทั้งในมุมของสเปอร์แล้วก็ในมุมของลิเวอร์พูลทั้งสองทีมนะครับก็มาเริ่มจากการจัดทัพกันก่อนนะครับก็ถือว่าทั้งสองทีมการจัดทัพวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับอย่างของสเปอร์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกล้าแล้วก็ ต้องใช้คำว่ามั่นใจด้วยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่ครับอันโตนิน คินสกี้ที่ก็เพิ่งจะย้ายมาแล้วก็ซ้อมกับทีมแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับเป็นประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสปาร์ตาปรากก็เป็นตัวจริงให้กับสเปอร์เลยในเกมนี้ที่เหลือก็ถือว่าเป็นชุดที่คาดการอยู่แล้วว่าจะลงเล่นนะครับเพราะสเปอร์เองตัวเลือกมีไม่เยอะอยู่แล้วไล่ตั้งแต่เปโดปอโรคู่เซนเตอร์เป็นดรากูชินกับอาชิเกลแบ็กซ้ายใช้เจสเปนมาเล่นนะครับตรงกลางก็ลูคัสเบิร์กวาเป็นตัวจริงร่วมกับโรดริโกเบนตันกูแล้วกลางรับนั่นให้อีฟบีซูมาเล่นตุรุกก็มีโซลันกี้โซนทงมินแล้วก็เดยันคูลูเซฟสกี้ขยับไปเล่นทางขวาก่อนนะครับส่วนลิเวอร์พูลเอง ก็ถือว่าจัดชุดใหญ่พอสมควรนะครับก็มีหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งที่หมุนเวียนเป็นปกติอยู่แล้วอย่างประตูเนี่ยยังคงเป็นอลิซงเบเกอร์แบ็คขวาก็ใช้คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับแบ็คซ้ายเป็นซิมิกาสคู่เซนเตอร์เนี่ยให้โอกาสคอนซ่ามาเล่นคู่กับฟันไดตรงกลางเนี่ยต้องบอกว่ามาชุดใหญ่นะครับเพราะว่าโซบอสไลน์นั่นร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เป็นเคอร์ติสโจนส์แม็กกาลิสเตอร์แล้วก็กราเฟนแบร์กก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่สุดที่จัดได้ส่วนแผงเกมรุกนั่นให้โอกาสดิโก้โจต้านะครับขณะที่โคดี้กักโปกับโมซาร่าก็เล่นกันตามปกตินะครับเกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหถือว่าเกมต้องหยุดเร็วตั้งแต่ช่วงห้านาทีแรกเลยครับเพราะว่าสเปอร์มีปัญหาอาการบาดเจ็บของโรดริโกเบนตันกูนะครับจากจังหวะลูกเตะมุมบอลเปิดโค้งมาเนี่ยเบนตันกูพยายามจะพุ่งไปมง แล้วก็โดนมงโดนบอลแบบบางๆนะครับแล้วเขาก็นอนฟุบลงไปเลยก็เป็นอาการ concussion นะครับก็ต้องเกมเนี่ยหยุดไปร่วมๆสิบนาทีเลยทีเดียวนะครับก็ทีมแพทย์ก็ต้องมาปฐมปฐมพยาบาลของเบนตันกูซึ่งอัปเดตข่าวล่าสุดในช่วงระหว่างเกมก็เบนตันกู มีสติแล้วก็กลับมาพูดคุยกับทีมแพทย์ได้นะครับก็เอาเบนตันกูไปส่งโรงพยาบาลเพื่อจะตรวจสอบอาการต่อไปว่ามีอะไรหนักหนากว่านั้นหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆแหละที่เขาก็มีสติกลับมาในช่วงของการ ปฐมพยาบาลแล้วก็คุยกับทางทีมแพทย์ได้นะครับก็ต้องไปตามมันต่อส่วนในเกมเนี่ยต้องบอกว่าสู้กันสนุกนะครับทั้งสองทีม ทันกันเพราะว่าผมว่าจุดสำคัญจุดหนึ่งของสเปอร์ในเกมวันนี้เนี่ยก็คือผู้รักษาประตูนะครับคือผู้รักษาประตูของสเปอร์พอเป็น เจ้าหนูเด็กใหม่อย่างคินสกี้เนี่ยเป็นคนที่กล้าเล่นบอลด้วยเท้าเราเห็นประตูหลายๆคนเนี่ยบางคนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าที่จะ เล่นบอลด้วยเท้าไม่มีความมั่นใจแต่คินสกี้แสดงให้เห็นเลยครับว่าเขาเขาเหมือนประตูระดับท็อปที่เล่นด้วยเท้าดีๆหลายๆคนนะครับที่เราเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นอลิซงเบเกอร์ดาวิดอารายาพวกนี้ที่ถือว่าเป็นประตูที่เล่นด้วยเท้าดี หลายๆจังหวะที่เพื่อนคืนมากล้าที่จะมองตัวเลือกทั้งสั้นทั้งยาวเตะบอลได้ดีทั้งซ้ายและก็ขวามันทำให้เพื่อนกล้าที่จะส่งบอลคืนหลังกลับมาและจังหวะการอ่านเกมรวมไปถึงการเดินขึ้นมาเล่นนอกกรอบเขตโทษทำให้สำหรับสเปอร์เนี่ยเมื่อสเปอร์ใช้แนวรับที่เดินขึ้นมาสูงเนี่ยพอมีประตูออกมาอยู่นอกกรอบเขตโทษมันทำให้ทั้งการอ่านเกมในจังหวะเปิดบอลยาวรวมไปถึงจังหวะจะคืนหลังกลับมามันก็มันก็มีตัวมาเล่นร่วมกับแนวรับแนวรับก็กล้าที่จะเดินขึ้นไปเพราะว่าอย่างน้อยคุณคืนหลังกลับมามีตัวที่คอยพักคอยเก็บแล้วก็เปลี่ยนแกนให้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นมากๆผมว่า มันทำให้มันทำให้เกมของสเปอร์เนี่ยดูผมว่ากล้าที่จะต่อบอลจากแนวรับขึ้นมาบวกกับการมีผู้เล่นอย่างเจสเปนการมีผู้เล่นอย่าง อาชิเกลที่โดยเฉพาะอาชิเกลเนี่ยเขาคือกองกลางอาชีพพอเกลเป็นกองกลางอาชีพเนี่ยก็กลายเป็นว่าเซนเตอร์ของสเปอร์กล้าที่จะออกบอลสั้นๆอาชิเกลอาจจะไม่เด่นเรื่องการประทะการเข้าสกัดแต่อย่างน้อยการออกบอลการบิวอัพเกมขึ้นมาเนี่ยมันทำให้หลายๆครั้งลิเวอร์พูลเวลาจะบี้เวลาจะเดิน pressing ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสเปอร์ไม่ได้เสียบอลให้กับลิเวอร์พูลง่ายมันทำให้เกม ในการขึ้นเกมมาของสเปอร์เนี่ยสู้กับลิเวอร์พูลได้นะครับทำให้เกมก็ถือว่าสูสีกันแหละมีโอกาสได้ลุ้นประตูกันทั้งคู่แต่พอเกมมันทันกันมันก็ไม่ถึงกับมีโอกาสจะแจ้งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจ ของทางฝั่งของสเปอร์พอเบนตันกูเจ็บไปเขาจริงลิเวอร์พูลก็มีตัวเจ็บเหมือนกันในรายของจาเรลคอนซ่าเจ็บก็แน่นอนครับพอคอนซ่าเจ็บเนี่ยลิเวอร์พูลเอง ในซูมหน้าสำรองแม้ว่าจะมีชื่อของอิบราฮิมาโกนาเต้แต่โกนาเต้เพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะครับดังนั้นอาร์เนส สล็อตเองก็เลือกที่จะให้ วัตรุเอนโดมาเล่นเซนเตอร์ร่วมกับฟานไดเป็นการเปลี่ยนสำรองแทนที่ของจาเรลคอนซ่าก็ถือว่าทั้งสองทีมโชคร้ายกับการต้องเปลี่ยนตัวเหมือนกันแต่ในมุมของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าพอเปลี่ยนคอนซ่าออกมาเป็นเอนโดเนี่ยในช่วงแรกที่มีคอนซ่าเราเห็นแล้วว่าคือคอนซ่าไม่ใช่เป็นกองหลังที่ เล่นบอลบนพื้นได้แบบเนียนมากมายนัก ถ้าเทียบกับเอนโดเนี่ยโอ้โหเอนโดคือกองกลางนั้น มันก็ทำให้บอลของลิเวอร์พูลแก้จังหวะบิวอัพเกมหรือว่าการ pressing ของสเปอร์ได้ได้ดีขึ้นในการสร้างเกมขึ้นมา ก็ถือว่าการเปลี่ยนตัวของทั้งสองทีมเนี่ยก็ถ้ามองในอีกมุมนึงมันก็อย่างของสเปอร์ที่เอาจอห์นสันลงเอาคูลูเซฟสกี้เข้ามาเล่นข้างในแทนที่ของเบนตันกู มันก็จะมีมิติในเกมรุกมากขึ้น ขณะที่ลิเวอร์พูลเองการเปลี่ยนเอนโดลงมา ก็จะทำให้พวกเขามีการออกบอลจากเกมรับที่ดีมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าผมว่าเป็นเกมที่ใกล้เคียงแล้วก็สูสีความจริงมันก็มีโอกาสที่จะลุ้นประตูกันทั้งสองฝั่ง แต่ว่าถ้าความจะแจ้งเนี่ยผมให้สเปอร์ อย่างความผิดพลาดของอลิซงเบเกอร์ ที่ไปโดนดักบอลได้ แล้วสุดท้ายไปโรปอโรยิงทีแรกไปติดบล็อกของฟานไดและชิปอีกทีหนึ่งดันไม่ตรงกรอบ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงจังหวะที่พอจะมีโอกาสเเหมือนได้ประตูไปแล้ว แล้วก็โดนจับล้ำหน้าจาก วี เอ อาร์ ซึ่งดูความจะแจ้งเป็นของสเปอร์ แต่ว่าสุดท้ายจังหวะที่สเปอร์ได้ประตูชัยก็ก็มาจากจังหวะที่ผมเชื่อว่าค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับ เพราะว่าถ้าดูในจังหวะก่อนที่ได้ประตูเนี่ยลูคัสเบิร์กวาวที่เป็นคนโดนใบเหลืองไปก่อนแล้วไปสไลด์ใส่คอสตาซิมิกาสซึ่งถ้าใครดูจังหวะสไลด์ลูกนี้โอ้โหเบิร์กวาวก็เหมือนรู้ตัวแหละว่าเฮ้ยเขาพลาดไปแล้วเพราะว่าสไลด์ไม่โดนบอลแต่มันโชคดีที่จังหวะนี้เป็นเป็นจังหวะได้เปรียบผู้ตัดสินก็คงใจดีเลยเห็นเป็นจังหวะได้เปรียบไปแล้วก็เลยไม่ได้ย้อนกลับมาให้ใบเหลืองที่สองกับลูคัสเบิร์กวาวทำให้จังหวะนั้นสเปอร์รอดพ้นจากการเหลือสิบคนแถมจังหวะต่อเนื่องที่ซิมิกาสต้องออกมาปฐมพยาบาลข้างสนามเนี่ยสเปอร์ก็ฉวยโอกาสในจังหวะที่ทีมลิเวอร์พูลมีสิบคนนั่นแหละได้ประตูชัยจากการยิงของลูคัสเบิร์กวาวนั่นเองถือว่าถือว่าเป็นเกมที่โชคดีถ้าถามว่าสำหรับสเปอร์เนี่ยการเอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้เป็นอะไรที่โอเคไม่น้อยเพราะว่าถ้าถามผมเนี่ยผลเสมอน่าจะเป็นการจบที่โอเคที่สุดของคู่นี้แต่โอเคแหละจังหวะมันเป็นโชคของสเปอร์ที่ได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมนัดนี้ขึ้นมาก็ถ้ามองในมุมของสเปอร์เราเห็นจุดบวกหลายๆจุดนะครับผู้เล่นอย่างเบิร์กวาวที่ทำประตูได้ผู้เล่นอย่างคินสกี้ที่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาจะเข้ามาเป็นประตูที่ยกระดับเกมของสเปอร์ขึ้นมาได้ค่อยๆเห็นจุดพัฒนาของสเปอร์ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆเราเห็นภาพต่างๆของการที่มีตัวเจ็บแล้วจำเป็นต้องใช้ผู้เล่นหลายๆคนเราเห็นเจสเปนเจอลิเวอร์พูลสองเกมเนี่ยโอ้โหเล่นงานซาร่าซะอยู่หมัดเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สเปนจัดการกับซาร่าได้ดีอาชิเกลเล่นเซนเตอร์ก็มีมุมอย่างที่ผมบอกไปลูคัสเบิร์กวาวการทำประตูได้ความมั่นใจในการเก็บบอลครองบอลของเขาตรงกลางก็เหมือนกับว่าสเปอร์จะมีทางเลือกมากขึ้น คู่นี้จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสักวันที่หก เดือนกุมภาพันธ์ถึงวันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอีกเกือบเกือบเดือนเนี่ยรูปโฉมของทั้งสองทีมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้แน่นอนสเปอร์ก็น่าจะได้เซนเตอร์กลับมาแถมตัวใหม่ที่จะดึงเข้ามาโคโลมัวนี่ที่ข่าวว่าใกล้ได้แล้วก็น่าจะเป็น option ทำให้สเปอร์มีโอกาสแข็งแกร่งขึ้นส่วนลิเวอร์พูลณวันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของพวกเขากับรายการนี้ความจริงที่ผ่านมาก็ส่งสำรองมาโดยตลอดนะครับก็คงต้องเอาจริงเอาจังมากขึ้นแหละแล้วก็ ความ มีเกม เอฟ เอ ครับต่อเนื่องก็ต้องดูการจับฉลากอีกว่าแต่ละทีมความมุ่งมั่นโฟกัสมันจะไปอยู่ตรงไหนแต่ที่แน่ๆถือว่าเกมนัดที่สองยังคงสนุกแล้วก็ลุ้นกันมันแน่นอนครับสำหรับเกมระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลที่จะลงสนามแข่งขันกันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็รอติดตามครับว่าถึงวันนั้น ฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วผลการแข่งขันจะเป็นยังไงใครจะเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศในรายการนี้กันครับ